ชาวนาไทยเตรียมเฮ ข่าวสดๆนะจากครม.ล่าสุด รัฐบาลเนี่ยปลดล็อกครั้งใหญ่ ลดค่าธรรมเนียมส่งออกข้าวครั้งประวัติศาสตร์ งานนี้ส่งข้าวไปญี่ปุ่นได้แล้วนะ เพราะจากนี้ไม่ต้องรวย ไม่ต้องทุนหนา ก็ส่งข้าวไปต่างประเทศได้ แล้วจะรออะไร ไปดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยน ก่อนหน้านี้นะจะส่งข้าวไปต่างประเทศเนี่ยต้องขอใบอนุญาต แล้วก็จ่ายค่าธรรมเนียมแพงเวอร์ ผู้ส่งออกทั่วไปเคยจะต้องจ่ายเนี่ยฉบับละ ห้าหมื่น บาท ใครจะไปจ่ายไหว ตอนนี้รัฐบาลนะเขาลดให้แบบสุดๆ สามระดับตามทุนจดทะเบียน ทุน ห้า ล้านจนถึง สิบ ล้านเนี่ยเหลือแค่ หนึ่งหมื่น บาท ทุน สิบ ล้านถึง ยี่สิบ ล้านเหลือ สามหมื่น บาท ทุนเกิน ยี่สิบ ล้านก็ยังอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทเหมือนเดิมนะ ใครที่ขายข้าวสารแบบกล่องหรือว่าหีบห่อจาก สองหมื่น เนี่ยก็จะลดแค่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น ถูกลงจริงเลยนะ แต่ที่เด็ดสุดเนี่ยเกษตรกรรายย่อย กลุ่มเกษตรกรหรือว่าสหกรณ์ที่จดทะเบียนกับรัฐ ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเลยแม้แต่บาทเดียวนะ ทั้งค่าขออนุญาต ทั้งค่าต่ออายุฟรีหมด เอาเงินเนี่ยไปซื้อต้นกล้าปลูกข้าวอย่างดีกว่า ไม่ใช่แค่ชาวนาเท่านั้นนะที่ได้ประโยชน์ งานนี้ เอส เอ็ม อี โรงสีขนาดกลาง สหกรณ์ทั่วประเทศก็ยิ้มกว้าง ลดต้นทุนเนี่ยเท่ากับว่ามีเงินเหลือนะ เท่ากับว่าขายข้าวได้ถูกลง แล้วก็ได้แข่งกับตลาดโลกได้ดีขึ้น เพราะว่าตลาดข้าวโลกตอนนี้เนี่ยดูเดือดนะ ไม่แพ้กับรายการ MasterChef ใครขายดีบริหารต้นทุนเก่งก็คือรอด นี่คือจุดเริ่มต้นของการปลดล็อกตลาดเสรีข้าวไทยอย่างแท้จริง ถ้าทำต่อเนื่อง ข้าวไทยเนี่ยอาจจะไปอยู่ในห้างที่ยุโรป อเมริกาได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องผ่านนายทุนผูกขาดนะ ชาวนาเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องขายข้าวผ่านคนกลางอีกต่อไป แล้วก็จะได้เงินที่ควรได้จริงๆเข้ากระเป๋าตัวเอง รัฐบาลภายใต้นายกอิงแพทองธารปลดล็อกครั้งใหญ่เลยนะ ทำให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีโอกาสโกอินเตอร์ จากชาวนาเป็นนักธุรกิจส่งออกภายในวันเดียว ถ้าจดทะเบียนนะ ใครที่เป็นเกษตรกรหรือว่าสหกรณ์เนี่ยรีบไปขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย แล้วก็เตรียมส่งข้าวไทยให้โลกรู้เลยว่าของเรานี่แหละของดี ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์หน่อยนะ ว่าถ้าคุณส่งข้าวออกนอกประเทศเนี่ย คุณจะตั้งชื่อแบรนด์ว่าอะไร